PAT สอง วิชาเคมี เดือนมีนาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ขึ้นบรรทัดใหม่ ข้อที่ 35 ตารางแสดงค่าคงที่การแตกตัวของกรด ในตารางมีสองคอลัมน์นะครับ แถวมีทั้งหมดรวมทั้งตัวหัวด้วย สาม สี่ มีห้าแถว คอลัมน์ที่หนึ่ง ชื่อสาร คอลัมน์ที่สอง K ใหญ่ subscript เปิด A เล็ก subscript ปิด ขึ้นบรรทัดใหม่แถวที่หนึ่ง ตรงคอลัมน์ตรงกับชื่อสารนะครับ H ใหญ่ S ใหญ่ O ใหญ่ superscript เปิด ลบ superscript ปิด ที่ตรง S S O เนี่ยมี subscript ด้วย มันตรงกันเลยนะครับ มีทั้งบนและล่าง subscript เปิด สี่ subscript ปิด คอลัมน์ที่สอง เราอยู่ในคอลัมน์ที่สอง บรรทัดที่สองนะครับ ตรงกับ K ใหญ่แล้วก็ A เล็ก มีค่าเป็น หนึ่งจุดสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบสอง บรรทัดต่อไป คอลัมน์ที่หนึ่งนะครับ H ใหญ่ N ใหญ่ O ใหญ่ subscript เปิด สอง subscript ปิด คอลัมน์ที่สอง ตรงกับช่องของคอลัมน์ที่สอง K ใหญ่ A เล็กนะครับ มีค่า สี่จุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบสี่ แถวที่สาม C ใหญ่ H ใหญ่ subscript เปิด สาม subscript ปิด C ใหญ่ O ใหญ่ O ใหญ่ H ใหญ่ คอลัมน์ที่สอง ตรงกับคอลัมน์ของ K ใหญ่ A เล็กนะครับ มีค่า หนึ่งจุดแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบห้า ขึ้นบรรทัดใหม่ N ใหญ่ H ใหญ่ subscript เปิด สี่ subscript ปิด superscript เปิด บวก superscript ปิด คอลัมน์ที่สอง ตรงกับ K ใหญ่ A เล็กนะครับ เราอยู่ที่บรรทัดสุดท้ายและ row สุดท้าย อ่านว่า หกจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังลบสิบ ข้อใดเรียงลำดับความแรงของคู่เบสของสารในตารางได้ถูกต้อง ตัวเลือกที่หนึ่ง เว้นวรรค S ใหญ่ O ใหญ่ superscript เปิด สอง ลบ superscript ปิด แล้วยังมี subscript อยู่ข้างล่างด้วยนะครับ subscript เปิด สี่ subscript ปิด ก็คือเครื่องหมาย สอง ลบอยู่ข้างบน แล้วไอ้ตัวเลข สี่ อยู่ข้างล่าง มากกว่า N ใหญ่ O ใหญ่ ซูเปอร์สคริปต์เปิด ลบซูเปอร์สคริปต์ปิด และ subscript เปิด สอง subscript ปิด มากกว่า C ใหญ่ H ใหญ่ subscript เปิด สาม subscript ปิด C ใหญ่ O ใหญ่ O ใหญ่ superscript เปิด ลบ superscript ปิด มากกว่า N ใหญ่ H ใหญ่ subscript เปิด สาม subscript ปิด ขึ้นบรรทัดใหม่ ตัวเลือกที่สอง เว้นวรรค N ใหญ่ H ใหญ่ subscript เปิด สาม subscript ปิด มากกว่า C ใหญ่ H ใหญ่ subscript เปิด สาม subscript ปิด C ใหญ่ O ใหญ่ O ใหญ่ superscript เปิด ลบ superscript ปิด มากกว่า N ใหญ่ O ใหญ่ superscript เปิด ลบ superscript ปิด subscript เปิด สอง subscript ปิด ก็คือตัวลบอยู่ข้างบนตัว สอง อยู่ข้างล่างตรงกันเลย มากกว่า S ใหญ่ O ใหญ่ superscript เปิด สอง ลบ superscript ปิด subscript เปิด สี่ subscript ปิด ขึ้นบรรทัดใหม่ ตัวเลือกที่ สาม เว้นวรรค H ใหญ่ subscript เปิด สอง subscript ปิด S ใหญ่ O ใหญ่ subscript เปิด สี่ subscript ปิด มากกว่า N ใหญ่ O ใหญ่ superscript เปิด ลบ superscript ปิด subscript เปิด สอง subscript ปิด มากกว่า C ใหญ่ H ใหญ่ subscript เปิด สาม subscript ปิด C ใหญ่ O ใหญ่ O ใหญ่ superscript เปิด ลบ superscript ปิด มากกว่า N ใหญ่ H ใหญ่ superscript เปิด สอง บวก superscript ปิด subscript เปิด ห้า subscript ปิด ขึ้นบรรทัดใหม่ ตัวเลือกที่ สี่ เว้นวรรค N ใหญ่ H ใหญ่ superscript เปิด สอง บวก superscript ปิด subscript เปิด ห้า subscript ปิด มากกว่า C ใหญ่ H ใหญ่ subscript เปิด สาม subscript ปิด C ใหญ่ O ใหญ่ O ใหญ่ superscript เปิด ลบ superscript ปิด มากกว่า N ใหญ่ O ใหญ่ superscript เปิด ลบ superscript ปิด subscript เปิด สอง subscript ปิด มากกว่า H ใหญ่ subscript เปิด สอง subscript ปิด S ใหญ่ O ใหญ่ subscript เปิด สี่ subscript ปิด สิ่งที่โจทย์ให้ โจทย์เรียงลำดับการแตกตัวเป็นไอออนของกรดอ่อน จากค่ามากไปน้อย โดยเราดูจากค่าเว้นวรรค K ใหญ่ subscript เปิด A เล็ก subscript ปิด A ตัวนี้ย่อมาจาก acid ที่แปลว่ากรด เราดูนะครับ มันเรียงลำดับจากค่าการแตกตัวเป็นไอออน จากมากไปน้อย เริ่มแรกจะเป็นตัวที่มากที่สุด ไฮโดรเจนซัลเฟตไอออน สูตรโมเลกุลคือ H ใหญ่ S ใหญ่ O ใหญ่ superscript เปิด ลบ superscript ปิด แล้วก็ subscript เปิด สี่ subscript ปิด คือตัวเครื่องหมายลบกับตัวเลขสี่เนี่ยอยู่ตรงกัน แต่ลบเนี่ยอยู่ตรงเลขชี้กำลัง สี่เนี่ยจะอยู่ตรงเลขห้อยท้ายของตัว O นะครับ เว้นวรรคมากกว่า nitrous acid สูตรโมเลกุลของ nitrous acid คือ H ใหญ่ N ใหญ่ O ใหญ่ subscript เปิด สอง subscript ปิด เว้นวรรคมากกว่า acetic acid C ใหญ่ H ใหญ่ subscript เปิด สาม subscript ปิด C ใหญ่ O ใหญ่ O ใหญ่ H ใหญ่ เว้นวรรคมากกว่าแอมโมเนียมแคตไอออนหรือเราอาจจะออกเสียงโดยทั่วไปเป็นแอมโมเนียม ก็เป็นที่เข้าใจกัน สูตรโมเลกุลของแอมโมเนียมคือ N ใหญ่ H ใหญ่ superscript เปิด บวก superscript ปิด subscript เปิด สี่ subscript ปิด ตัวเครื่องหมายบวกกับ สี่ บวกจะอยู่เลขชี้กำลัง สี่ จะอยู่เลขห้อยติดกับตัวตัว H ฮ่องกงนะครับ สิ่งที่โจทย์ถาม ข้อใดเรียงลำดับความแรงของคู่เบสของสารในตารางได้ถูกต้อง เรารู้ว่าความแรงของคู่เบสก็คือตัวเบสที่แรงมากที่สุด ซึ่งจะตรงกับการแตกตัวเป็นไอออนของกรดอ่อนที่น้อยที่สุดตามที่โจทย์ให้มาดูจากลูกศรที่ชี้นะครับ ปฏิกิริยาตัวอย่างนะครับ แอมโมเนียมบวกน้ำเป็นปฏิกิริยาผันกลับได้ด้วย ไปข้างหน้าได้ไฮโดรเนียมบวกแอมโมเนีย ไฮโดรเนียมก็คือ H ใหญ่ subscript เปิด สาม subscript ปิด O ใหญ่ superscript เปิด บวก superscript ปิด ตัวคู่กรดเบสก็คือแอมโมเนียมกับตัวแอมโมเนีย เรามาดูครับ แอมโมเนียม จะให้ โปรตอน กับน้ำ ตัวแอมโมเนียม หรือแอมโมเนียมไอออน จะกลายเป็น แอมโมเนีย สังเกตดูที่ตัวปฏิกิริยา ส่วนปฏิกิริยาย้อนกลับ สังเกตดูนะครับ มีไฮโดรเนียมไอออน ไฮโดรเนียมไอออน จะให้ไฮโดรเจน กับตัวแอมโมเนีย แอมโมเนียก็จะกลายมาเป็นแอมโมเนียม ส่วนตัวไฮโดรเนียมก็จะกลายมาเป็น น้ำ ตามทฤษฎีของบรอนสเตด ลอวี กรดเป็นสารที่ให้โปรตอน ไฮโดรเจนไอออนให้กับสารประกอบตัวอื่น เพราะฉะนั้นยืนยันว่าแอมโมเนียม N ใหญ่ H ใหญ่ ซูเปอร์สคริปต์บวก ซูเปอร์สคริปต์ปิด ซับสคริปต์เปิด C ซับสคริปต์ปิด เว้นวรรคเป็นกรด แอมโมเนียมไอออน เอ็น เอช ซูเปอร์สคริปต์บวก ซูเปอร์สคริปต์ปิด ซับสคริปต์เปิด C ซับสคริปต์ปิด เป็นคู่กรดของแอมโมเนีย หรืออาจกล่าวได้ว่าแอมโมเนีย N ใหญ่ H ใหญ่ ซับสคริปต์เปิด สาม ซับสคริปต์ปิด เป็นคู่เบสของแอมโมเนียมไอออน หรือแอมโมเนียม N ใหญ่ H ใหญ่ ซูเปอร์สคริปต์เปิด บวก ซูเปอร์สคริปต์ปิด ซับสคริปต์เปิด สี่ ซับสคริปต์ปิด ตามที่โจทย์ถาม และ และแอมโมเนียเป็นคู่เบสที่แรงที่สุด เพราะแอมโมเนียมไอออนเจือจางที่สุด มาถึงตรงนี้เราสามารถตอบได้แล้วครับว่าตัวเลือกข้อสองเป็นตัวเลือกที่ถูกต้อง ตัวเลือกข้อสองคือ แอมโมเนีย N ใหญ่ H ใหญ่ ซับสคริปต์เปิด สาม ซับสคริปต์ปิด มากกว่า อะซิเตตไอออน C ใหญ่ H ใหญ่ ซับสคริปต์เปิด สาม C ใหญ่ O ใหญ่ O ใหญ่ ซูเปอร์สคริปต์ เปิด ลบ ซูเปอร์สคริปต์ปิด มากกว่า ไนไตรท์ไอออน N ใหญ่ O ใหญ่ ซูเปอร์สคริปต์เปิด ลบ ซูเปอร์สคริปต์ปิด ซับสคริปต์เปิด สอง ซับสคริปต์ปิด มากกว่าซัลเฟตไอออน S ใหญ่ O ใหญ่ ซูเปอร์สคริปต์เปิด สอง ลบ ซูเปอร์สคริปต์ปิด ซับสคริปต์เปิด สี่ ซับสคริปต์ปิด พิจารณาตัวเลือกที่สี่ เว้นวรรค แอมโมเนียม ไฮไดรด์ไอออนมีประจุเป็นบวกสอง ส่วนโมเลกุลคือ N ใหญ่ H ใหญ่ ซูเปอร์สคริปต์เปิด สอง บวก ซูเปอร์สคริปต์ปิด ซับสคริปต์เปิด ห้า ซับสคริปต์ปิด มากกว่า อะซิเตตไอออน C ใหญ่ H ใหญ่ ซับสคริปต์เปิด สาม ซับสคริปต์ปิด C ใหญ่ O ใหญ่ O ใหญ่ ซูเปอร์สคริปต์เปิด ลบ ซูเปอร์สคริปต์ปิด มากกว่า ไนไตรท์ไอออน N ใหญ่ O ใหญ่ ซูเปอร์สคริปต์เปิด ลบ ซูเปอร์สคริปต์ปิด ซับสคริปต์เปิด สอง ซับสคริปต์ปิด มากกว่าซัลฟูริกแอซิด ส่วนโมเลกุลก็คือ H ใหญ่ ซับสคริปต์เปิด สอง ซับสคริปต์ปิด S ใหญ่ O ใหญ่ ซับสคริปต์เปิด สี่ ซับสคริปต์ปิด ไฮโดรเจนซัลเฟตไอออน ให้โปรตอนของไฮโดรเจนกับน้ำ เพราะฉะนั้นไฮโดรเจนซัลเฟตไอออนจะกลายมาเป็นซัลเฟตไอออน ส่วนตัวน้ำ เอช ทู โอ จะกลายเป็นไฮโดรเนียม ก็คือ เอช ทรี โอ ซูเปอร์สคริปต์บวก ซูเปอร์สคริปต์ปิด ซึ่งไปตรงกับตัวเลือกข้อที่สอง พิจารณาตัวเลือกที่สี่ ตัวซัลฟูริกแอซิดหรือกรดซัลฟูริก ดูปฏิกิริยาจากซ้ายไปขวานะครับ ไฮโดรเจนซัลเฟตไอออน ให้โปรตอนของตัวไฮโดรเจนหนึ่งตัวกับน้ำ ตัวไฮโดรเจนซัลเฟตไอออนมันไม่ได้กลายมาเป็นตัว S ใหญ่ O ใหญ่ ซูเปอร์สคริปต์สอง ลบ ปิด ซับสคริปต์สี่ ซับสคริปต์ปิด มันไม่ได้กลายมาเป็นตัวซัลเฟตไอออน แต่มันดันกลายมาเป็นตัวซัลฟูริก ซึ่งมันผิดครับ เพราะฉะนั้นตัวเลือกที่สี่ผิด มาถึงตรงนี้เราได้พิสูจน์ความถูกต้องของข้อสอง คือทั้งส่วนหัวและส่วนท้ายเรียบร้อยแล้ว ส่วนหัวก็คือตัวแอมโมเนีย ส่วนโมเลกุลก็คือ N ใหญ่ H ใหญ่ ซับสคริปต์เปิด สาม ซับสคริปต์ปิด ส่วนท้ายก็คือตัวซัลเฟตไอออน ส่วนโมเลกุลก็คือ S ใหญ่ O ใหญ่ ซูเปอร์สคริปต์เปิด สอง ลบ ซูเปอร์สคริปต์ปิด ซับสคริปต์เปิด สี่ ซับสคริปต์ปิด จบบริบูรณ์สำหรับข้อที่ 35 ครับ ขึ้นบรรทัดใหม่ การเตรียมตัวก่อนตายและก่อนเจ็บป่วย ขึ้นบรรทัดใหม่ การสวดมนต์ ขึ้นบรรทัดใหม่ หนึ่ง ควรรู้ความหมายของบทสวด สอง สวดบทพุทธคุณเท่ากับอายุบวกหนึ่ง เช่น เราสวดบทพุทธคุณอิติปิโสนะครับ อายุ ห้าสิบ เราบวกไปอีกหนึ่ง เราก็สวดทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด จบ ห้าสิบเอ็ด จบนะครับ คำกล่าว สวดมนต์เป็นยาทาวิปัสสนาเป็นยากิน อันนี้เป็นคำกล่าวของหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม ที่สิงห์บุรีวัดอัมพวันครับ